สำหรับวันนี้นะครับเป็นการออกตรวจโรงแรม ของคณะกรรมการกลั่นกรองการดำเนินการตามพระราชบัญญัติโรงแรมพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับซึ่งวันนี้เราจะไปตรวจโรงแรมด้วยกัน สาม สามแห่งนะครับที่อำเภอชานุมานซึ่งได้แก่โรงแรม สมายวิว นะครับแล้วก็ เก้าเก้าเก้า รีสอร์ท แล้วก็ใบตองใบเตยนะครับ ซึ่งการตรวจนะครับก็จะตรวจ ดูลักษณะ ของอาคารนะครับแล้วก็ใบอนุญาต นะครับ ความสะอาดพวกนี้นะครับความปลอดภัยนะครับ ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติของโรงแรมหรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้ การกำลังเดินทางนะครับ อีกสักครู่
ตอนนี้เรากำลังออกจากเมืองนะครับ อ่าอีกอีกประมาณกี่กิโลครับ ถึงครับปอ
ประมาณแปดสิบห้ากิโลครับ
โอ้โหอีกแปดสิบห้ากิโลนะครับท่านผู้ชม
แปดสิบห้ากิโล นะครับ ถ้าใครอยากไปชานุมานก็สามารถที่จะเข้าพัก ที่โรงแรม ที่ชานุมานได้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็ ได้มาร่วมเป็นหนึ่งในคณะกรรมการตรวจสอบโรงแรมนะครับ ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับความไว้วางใจนะครับ จากฝ่ายปกครองจังหวัดนะครับ ส่วนภารกิจของผมนี่ก็จะไปดูเรื่องโครงสร้าง เรื่อง สิ่งปลูกสร้างโรงแรมว่ามั่นคงแข็งแรงไหม เอ่อ เดี๋ยว คงจะพักแค่นี้ก่อน เปิดมาอีกทีเราคงจะเจอ เราคงจะพบกันที่โรงแรมที่แรกนะครับท่านผู้ชม
ครับ
ตอนนี้ ผมก็มาถึง มาถึงตัวอำเภอชานุมานแล้วนะครับ ก็จะไปที่แรกก่อนนะครับ ก็ใช้เวลานั่งรถมาโดนเติบหนึ่งนะครับ ผมเมื่อกี้เล่นโทรศัพท์ผมก็มี วินวินเมาหัวเออวินรถเล็กน้อยนะครับ
ดีครับ ดีครับ มีสิบห้องครับ โรงแรมครับ ห้องน้ำในตัวห้องแอร์
เป็นยังไง
เทคนิค
ดูพื้นที่เลยกี่ตารางเมตร
ทำไมมันกระทัดรัดจังเลย
แต่ละคน
โอ้พื้นที่สอง
อันนี้เรื่องอย่างอื่นนี่
เอ่อไอ้นี่ครับข้อจำกัดข้อจำกัดในความรับผิดนะครับ
คนเหนือคนละบิด
อ๋ออันนี้นี่ไงครับนี่ฮะใช่ไหมครับ
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ครับมันจะมี
อันนี้ไม่ใช่อ่าต้องมีใบใบแสดงข้อจำกัด
ใบ ใบใช่
ในความรับผิดชอบของ
ความรับผิดชอบของโรงแรม
เจ้าของโรงแรมนะครับ ปุ่มฉุกเฉินใช่ไหมครับ
ปุ่มฉุกเฉิน
อ่านี่เป็นปุ่มฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
เป็นกิ่งเรียกพนักงาน
ใช่ไหมเจ้าของปุ่มนี้ปุ่มมันกดกดตัวนี้มันจะขึ้นจะขึ้นเลขห้องที่ที่เคาน์เตอร์
อ่านี่ครับ
ก็จะเหมือนเมื่อวานนี้ก็จะ
อันนี้เรามาตรวจสอบเพื่อความปลอดภัย
มันเป็นระบบสื่อสารไหม
ของผู้มาใช้บริการนะครับ คณะกรรมการจะบังคับให้มีนะครับ
ตกลงมันดังนี่
ความสว่าง ความสว่างโอเคครับ
แล้วก็
เดี๋ยวผมถ่ายคลิปไปนึง ครับ
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม โทรศัพท์โทรศัพท์ในห้อง แล้วก็ข้อ
ครับ
มีคนอื่นครับมีห้องอื่นมีไหม มีมีมีที่ว่า
เดี๋ยวครับผมก็จะพาเดินไปดูข้างในครับ เวลาเปิด กดกิ่งสัญญาณฉุกเฉินแล้วก็จะเป็นยังไง ต้องขออนุญาตนะครับ
เวลากดกดสัญญาณนะครับมันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับว่าเนี่ยห้องสองมีคนกด
อ๋อว่าห้องสองมีกด
มีคนเรียก
อ่าระบบกล้องวงจรปิดนะครับ ครบถ้วนทางเข้าออกชัดเจนโอ้
ระบบ
Full เอช ดี เลย Full เอช ดีเลยเห็นทะเบียนรถทุกคันเลยเอ่อนะครับปลอดภัยนะครับสำหรับผู้ที่จะมาใช้บริการนะครับ
เออ
โอ้แจ่มครับก็มีปรับปรุงอีกไม่เยอะครับ
นี่ถังดับเพลิงนะครับ
อ่าทางดับเพลิงเป็นไงบ้างครับ
ถังดับเพลิงก็สภาพ
โอ้ใหม่นะครับ
ใหม่นะครับ
ใหม่กิ๊กเลยนะครับ
พร้อมใช้งาน
อ่านี่ฮะดูเกนะฮะ
นะครับ ที่มี
ถ้าสีเขียวนี่พร้อมใช้งานนะครับถ้าตกมาสองฝั่งนี้ไม่ได้นะครับ ถือว่าจัดวางในระยะที่ดีครับ อ่านี่ครับโอ้มีกิ่งเตือนสัญญาณไฟ ห้องเจ็ดมีลูกค้านะครับอ่า วันนั้นจ้าครับอย่าเคาะนะครับผมขอร้องนะครับ <laughs> อ่าเราเราเดินดูนะฮะ อ๋ออันนี้อันนี้คือห้องน้ำเหรอครับ ห้องน้ำที่ใช้รับรองจากล็อบบี้ ก็ก็ก็ดีครับเป็นสัดเป็นส่วนดี อ่า อ๋อ แล้วฝั่งนี้นะครับ ที่ข้างเคียงเป็นเจ้าของเดียวกันไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นของ
เจ้าของเดียวกันอยู่นะ ครับ อ่า อันนี้เรามาดูแลเรื่องความปลอดภัยรั้วรอบขอบชิดของลูกค้านะครับ ของผู้ที่จะมาใช้บริการนะครับ อ่า น่าเป็นเจ้าของเดียวกันโอเคครับ จะได้ไม่มีที่ข้างเคียงครับผม
ผมนึกว่าต้องล็อกไหนนี่
อ๋อ ประตูเปิดออกนอกครับ อ๋อ อันนี้ห้องน้ำสาธารณะนะครับ
ผมผมนึกว่ามันล็อกตรงนี้มันไม่มี ล็อกตรงนี้ไม่ได้
<laughs>
มันล็อกตรงไหน
อ๋อ เคย ครับ
อืม
เคยเห็นแต่ห้องน้ำเปิดเข้าในนะครับ
เอาละ
มาเจอห้องน้ำเปิดออกนอกมาหน้าจางงเลยครับ ถึงกับร้องลั่นให้ผมมาช่วย แต่ก็ใช้เวลารวบรวมสติประมาณ สามสิบ วินาทีก็รู้แล้วว่า ปิดเปิดผิดด้าน โอ้คณะกรรมการโรงแรมสมายนี่เพิ่งสร้างได้กี่ปีครับ กี่เดือน
เจ็ดเดือนได้
เจ็ดเดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นการขอครั้งแรกใช่ไหมครับปอ
ขอครั้งแรกครับ ขอใบอนุญาตครับ
แต่ว่าระยะเวลาก็เกือบสองปีค่ะก่อสร้างอยู่นี่เกือบสอง
ไปก่อสร้าง
โอเค
ครับ
นะครับ เปิดยังครับไมค์เนี่ย
ผมเปิดตั้งนานแล้ว
หรือว่าทำไมมันดับครับ
หรือว่าผมปิดไว้อีก แบต
นั่นนะครับอ่าปิดครับปิดครับเออ
แบตหมดหรือเปล่าครับ โอ้ตายแล้วพูดตั้งนานไม่
พูดตั้งนานไม่เข้าครับ เพราะแต่ไมค์ผมคนเดียวนะครับ พนักงานนี่คัดหน้าตาหรือเปล่าครับ <laughs> เอาแล้วก็คณะกรรมการว่ายังไงต่อนะครับ
ก็ โรงแรมสมายนะครับ เป็นชื่ออักษรไทยนะครับ มองมาก็ชัดเจนนะครับ ถูกต้องไหมครับ ครับ ครับต่อไปครับ ชื่อโรงแรมไม่ซ้ำหรือพ้องกับชื่อโรงแรมอื่นที่ได้รับอนุญาตไว้แล้ว เว้นแต่จะได้รับความยินยอมจากผู้ประกอบธุรกิจโรงแรมนั้น ถูกต้องไหมครับ ในพื้นที่เราไม่มีใช่ไหมต่อไปนะครับ ชื่อโรงแรมไม่มีคำหรือความหมายหยาบคาย ครับต่อไปครับจัดให้มีป้ายชื่อโรงแรมติดไว้หน้าโรงแรมจัดให้มีเลขที่ประจำห้องพักติดไว้หน้าห้องพักทุกห้อง นะครับ ก็มีทั้งหมดสิบห้องนะครับจัดให้มีเอกสารแสดงอัตราราคาที่พักไว้ในที่เปิดเผยเห็นได้ง่ายในโรงแรมครับอยู่ในห้องก็มี นะครับ ตรงนี้แล้วก็ตามที่ท่านสาธารณสุขนะครับได้แนะนำนะครับก็คือว่าให้คนที่เข้าพักนะครับมีเอกสาร การ ฉีดวัคซีนนะครับหรือว่าการตรวจเอ
ขอถามนิดนึงครับ
ทีเคนะครับ
เคยมีลูกค้าชาวต่างชาติไหมครับ ยังไม่มีนะครับ อยากให้มีคำว่า hotel เจอนักเรียนอินเตอร์ของฝั่งลาวเขาอ่านภาษาไทยไม่ออกเขาอ่านโอ้ hotel เขาก็จะรู้ อย่างเงี้ยฮะ
ครับ hotel นี้ต้องอยู่ใต้ชื่ออักษรภาษาไทยนะครับก็ข้อเสนอแนะก็มีประมาณนี้ครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับโรงแรมแรกเราก็จะไปโรงแรมที่สองต่อครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมที่สองนะครับ ภารกิจ ในวันนี้นะครับ อันนี้เป็นโรงแรมเก้าเก้ารีสอร์ทนะครับโอ้มีป้าย ห้ามสัตว์เลี้ยง อ่าสวมหน้ากากเจลแอลกอฮอล์ สัญญาณเตือนไฟไหม้โอเค กดกดดังไหมครับเฮีย
ดังครับเราเราจะเลยครับไม่มี
นะ โอ้ โอเค เยี่ยมมากครับ ชัดเจนดีมากครับ รั้วรอบขอบชิดครับโอเคโรงแรมนี้ อ่าถังดับเพลิง ถังดับเพลิงอ่ามีวันตรวจสภาพเรียบร้อยครับ เออโอเคสวยงามชัดเจน ครับ อ๋อ
ไปครับไปเบิ่งห้องห้องที่สองน่ะเบิ่งริมบึงเลยครับที่ว่าว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็
แต่ว่ามันมีคนอยู่ช่วงกันโควิด ทางงาน
ภารกิจ
คุณสั่งผมปิดนะนะทางจังหวัดน่ะวันนี้ผมปิดวันนี้ผมก็สิเปิดพื้นสิเปิดเฮ้ยมาน้ำบ่นี่โอ้
โรงแรมที่สามนะครับ เอ้าโอ้ท่านสทสวัสดีครับ
ย ดีอาจารย์โอ้ย
โอ้บรรยากาศ
นี่ได้โผล่มานำเนาะนี่เนาะ
โอ้ บรรยากาศ
ครับครับครับ
โอ้ดีมากเลยครับ ตอนนี้จดทะเบียนห้าห้อง
ครับครับอยู่นี่มาเลย
โอ้ย
โอเคครับห้องพักมันครับ
นี่ครับตรงนี้ครับจดทะเบียนห้าห้องครับโรงแรม โอ้ยท่านสทคือมาเปิดแคมปิ้ง แคมปิ้งตัวหน้าหนาวนี่เฮ้ยแคมปิ้งเลยนี่เอารถแคมปิ้งมาเลยนี่ เออนี่ครับ เป็นห้วยแก้วแมงเลย
อ๋อ
ท่านผู้ชมครับ เป็นร้านกาแฟที่ บรรยากาศดีมากนะครับซ่อนเร้นอยู่ในตัวอำเภอชานุมานนะครับ
เนี่ยว่าสิมากินข้าวนี่
ทีพี Coffee นะครับท่านผู้ชม
ใช้ชีวิต slow life จริง
โอ้ สุดยอดเลย ที พี Coffee
เออใช่ผมโอเค ผมจะกันมาโดนนี่ไปน้องอ่ะผมยกท่าไปครับ งวดนี้แล้วผมให้คนเบิ่ง
<laughs> สวัสดี
สวัสดี
ทีให้อยู่ได้
สวัสดี
ค่ะ
ผม
ครับ
ที แอนด์ ที Cafe Coffee นะคะ อยู่ที่ชานุมานริมห้วยแก้วแมงนะคะ ฝากฝากร้านด้วยนะคะ ผ่านมาแวะมาหาเรานะคะ ร้านเราติดริมห้วยนะคะ มีบรรยากาศริมน้ำสบายๆค่ะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สาม แวะมาชมและแวะมานั่งชิลๆที่อ่า ที แอนด์ ที Cafe นะคะ
ท่านผู้ชมครับเป็นร้านกาแฟที่ผมเพิ่งเจอเหมือนกันนะครับบรรยากาศดีมากมาชานุมานหรือว่าเดือนหน้าใช่ไหมครับท่านสทเขาจะจัดงานวิ่ง
ครับครับ
อ่านี่เลย
หน่อยที่ต้อนรับนะคะ
ทุกคนต้องมานี่เลยริมห้วยแก้วแมง
มานะ
เนี่ย
บรรยากาศดี นี่
เสียมา
สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย นี่ครับโอ้โห เยี่ยม ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วนะครับท่านผู้ชม กลับมาถึงอำนาจอย่างปลอดภัยนะครับ กลับเข้ามาในเมืองแล้ว เดี๋ยวคงไปนั่งทำงานอีกสักหน่อย แล้วก็ไปรับลูกกลับบ้านแล้วครับคุณผู้ชม
แดดร้อนมากครับ
อ่าหัวหน้ากำธรครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ ได้ไปตรวจร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง
สุดยอดเลยครับ แต่แดดร้อนไปหน่อย
<laughs> โอ้เล่นเอาซึ่งเหงื่อโซกเลย
ครับผม
อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็นภารกิจหนึ่งวันของคณะกรรมการตรวจโรงแรมนะครับ ประกอบการอนุญาตการประกอบกิจการโรงแรมนะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะฮะ กดติดตาม กดแชร์ มีอะไรกดให้หมดนะครับ อ่า วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ